Antibody เนี่ยหลาย ๆ คนก็จะมีการตรวจ Antibody ก่อนการที่ใส่ตัวอ่อนนะฮะซึ่ง Antibody เนี่ยถ้าใครมีนะฮะก็จะมีแนวโน้มที่จะมีการแข็งตัวของเลือดได้ง่ายนะฮะการแข็งตัวของเลือดได้ง่าย ก็จะทำให้เลือดไปเลี้ยงที่มดลูกกับที่รังไข่เนี่ยอาจจะลดลงนะฮะทำให้การฝังตัวของตัวอ่อนเนี่ยอาจจะแย่ลงนะฮะหรือว่าการที่ตัวอ่อนฝังตัวไปแล้วก็อาจจะมีการหยุดเต้นหยุดพัฒนาของเด็กต่อไปได้นะฮะฉะนั้นคนที่ตรวจ Antibody เนี่ยก็แล้วมี Antibody ก็อาจจะต้องมีการใช้ยาบางอย่างในการกด Antibody ก่อนที่มีการใส่ตัวอ่อนนะฮะซึ่งแนะนำให้ตรวจ Antibody เนี่ยประมาณ 3-6 เดือนก่อนการใส่ตัวอ่อนนะฮะเพราะว่าจะได้ผลที่ใกล้เคียงกับช่วงที่เราเวลาที่ใส่ตัวอ่อนมากที่สุดนะฮะแล้วก็ไม่แนะนำให้ตรวจ Antibody ในช่วงที่มีการกระตุ้นไข่หรือการเก็บไข่ใหม่ๆนะฮะเพราะว่าการแปรผลของ Antibody อาจจะเปลี่ยนแปลงไป การแข็งตัวของเลือดอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะฮะแนะนำให้ ตรวจหลังการเก็บไข่นะฮะก็อาจจะต้องรอประจำเดือนมารอบแรกก่อนแล้วค่อยตรวจ Antibody ต่อไปฮะ
มีลูกไม่ยากกับ iBaby